หากใครเป็นแฟนคลับของ ติ๊กต็อกเกอร์ สาวชาวจีนน้องขุยอัน ก็เชื่อว่าต้องรู้จักพี่แซน เอ็ม วี พี คนสำคัญที่เปรียบเสมือนพี่สาวคนสนิทที่คอยดูแลน้องขุยอันมาตลอดค่ะ โดยล่าสุดค่ะพี่แจนก็ได้มาพูดคุยในห้องไลฟ์ถึงเรื่องที่แฟนๆรอคอยอย่างงานแฟนมิทติ้งของน้องขุยอัน ซึ่งพี่แจนก็ยืนยันชัดเจนว่ามีจัดอย่างแน่นอนค่ะแต่สำหรับวันเวลาและสถานที่ก็ยังคงต้องรอให้ทุกอย่างพร้อมก่อนค่ะ และจะแจ้งรายละเอียดให้ทราบทีเดียวอีกครั้งหนึ่งนอกจากนี้พี่แจนก็ยังตอบคำถามกับ
หนึ่ง
เอฟ ซี ด้วยว่าอันมีโอกาสรับงานในประเทศไทยไหม
น้องขุย
ซึ่งพี่แจนก็ตอบว่ามีแน่นอนค่ะ เพียงแต่ต้องรอจังหวะที่ใช่ และสินค้าที่ตรงกับจริตของน้องด้วยค่ะ และยังได้เล่าถึงโมเมนต์แรกที่พี่แจนได้เจอกับน้องขุยอันอีกด้วย นอกจากนี้พี่แจนก็ยังย้ำชัดว่าในห้องไลฟ์ของน้องขุยอันสามารถพูดถึงแน็กชาลีได้เลยค่ะ ไม่มีห้ามค่ะ
ห้องนี้
ขุยอันได้กระโปรงยังคะพี่แจน
ได้แล้วมี เอฟ ซี ใจดี เอ่อ พอดีถ้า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 วันนั้นใครได้ดูไลฟ์อ่ะจะเห็นว่ามีร้านค้าร้านหนึ่งร้านขายน้ำน้ำปั่นเป็นสมูทตี้หรืออะไรสักอย่างเนี้ยค่ะ เขาเรียกตะโกนเรียกคุยอันนั่นแหละ คนนั้นแหละ
อ๋อ
แต่ว่า
อ๋อ
<laughs> ขำนั่นแหละ คนนั้นแหละเขาเดินไปซื้อให้ แล้วก็มีที่ เออคุณแม่ เอฟ ซี จากต่างประเทศอ่ะช่วย support ค่ากางเกงให้ให้ให้พี่คนนี้ไปซื้อ
ว้าว
แล้วเขาก็กำลังส่งไปรษณีย์มาให้แจนค่ะ
อืม
โอ้โห เอฟ ซี น้องเยอะมากนะ
มีเสื้อแต่ไม่มีกระโปรงอะวุ่นวายกันเลยว้าวุ่นเลย
แล้วโวยวายด้วยนะ ตัวเองอะไปตอบ say yes เขาเอง
ใช่ใช่ โวยวายด้วยนะว่าไม่มีจะใส่ยังไงไม่มีอืม
อืม <laughs> ใช่ น่ารักมาก พี่ตะวัน แต่ว่าน้องยียี่อ่ะนะเขาน่ารัก ถ้าเกิดว่า จะไม่เป็นการก้าวก่าย เอฟ ซี เขาถ้าเขามาเมืองไทยแล้วเขาไม่ไม่ได้มีใครแบบคอย support อะไรอย่างเงี้ย ก็บอกได้ เดี๋ยวพี่แจนก็จะไปช่วย เพราะเป็นเพราะว่าหนึ่งคือ อันดับแรกคือเป็นเพื่อนขุยอันเนาะอันดับถัดมาคือเป็นผู้หญิงด้วยกัน เราก็อยากจะแบบดูแลกันในแบบผู้หญิงผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มาเจอ เอฟ ซี หรืออะไรอย่างเงี้ยเขามีกันแค่สองคนนะขุยอันและซิงเหอ เลยนะ ก็คือเขาจะไม่มี
อืม
เขาจะไม่ได้แบบคบคนในออนไลน์ เลย ไม่เคยเจอเลยเพื่อพอพอเริ่มพอเริ่มมาเจอ เอฟ ซี เขาก็เริ่ม ยอมเจอเพื่อนเขาที่ที่มาเมืองไทยแล้วก็แบบ จะมานัด say hi อะไรอย่างนี้กันนะคะ ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยเจอคนในอินเทอร์เน็ตเลย เขาแค่ขึ้นไลฟ์แล้วก็ลงไลฟ์แล้วสังเกตอะถ้าถ้าสังเกตอะพวก host จีนเนี่ยค่ะ เวลาเขาใส่ฟิลเตอร์อะไรเงี้ยเขาจะพยายามทำให้เหมือนหน้าจริงเขาอะเพราะว่าป้องกันความเป็นส่วนตัวเพราะที่ประเทศจีนมันค่อนข้างรุนแรงอะพวก stalker หรือพวกแบบ
อ๋อ
anti-fan อะไรเงี้ย
อ่า
อืมแต่ว่าแต่ว่านี่ก็คือเขาเปลี่ยนตัวเองกันเยอะ
อืม
ทำคนไทยอะเนาะถ้าเกิด คุณอยากจะมีตัวตนในประเทศไทยอะถ้าไม่ออกมาเจอเลยอะมันก็มันก็ทำให้
อ๋อ
ว่าใช่ความความความเขาเรียกว่าอะไร ความนิยมของคุณมันก็จะถูกจำกัด ใช่ไหมคะ อืม
อืม
น้องไม่มีสังกัดตั้งแต่แรกเลยไหมคะ อันนี้จากที่พี่ถามเขาแล้วพี่ก็แบบจริงๆอ่ะพี่กับเขาก็ไม่ได้คุยภาษา เดียวกันซะทีเดียวใช้ ChatGPT เป็นหลักเนาะฟังมั่วบ้างไม่มั่วบ้างอะไรเงี้ยก็ก็รู้แค่ว่า ก่อนหน้านี้เขาเคยมีสังกัด แต่ว่าเขาออกมาแล้ว
อืม
เขาออกมาตั้งแต่กลับมามาตั้งแต่ย้ายมาอยู่เมืองไทยเนี่ยแหละค่ะ
ขอถามเรื่องงาน meeting น้องหน่อยเนี่ย
พี่แพะ <coughs> มันเป็นคำถามที่เจนพยายามจะเลี่ยงตอบที่สุดนะ
งาน meeting
เพราะว่า
ถามได้หมดไหม
เพราะว่าเพราะว่า
อ๋อ
เพราะว่ามันยังมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ไม่ลงตัวยังไม่สามารถแบบชี้แจงรายละเอียดได้ในตอนนี้ค่ะ มันเป็นความละเอียดอ่อนของการทำงานหรือว่าการประสานงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นเนี่ย มีแน่นอน แต่จะตรงวันกับที่ทุกคนต้องการไหมอ่ะ ยังบอกไม่ได้ จะพยายามทำให้ตรงวันเนาะ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าอะไรชัดเจนแล้วเดี๋ยวจะบอกทีเดียว เพราะว่า เพราะว่า เอ่อ ที่ยังไม่พูดที่ยังเฉยอยู่ตอนนี้ไม่ใช่ว่าจะไม่ทำนะคะ เพียงแต่ว่ารอเวลาอยู่หลาย ๆ อย่าง ตัวเองเข้าใจเนาะ อืม
ชินจังใจเงียบ
ติ้งอ่ะ แสดงว่าแล้วผมว่างานงานงานนี้น่าน่าจะเอาเรื่องเลยนะพี่แจ๊คถ้าหากมันแบบมีโอกาสนะเนาะ
ไม่อยากจะคิด
คุณน้ำถาม
ไม่อยากจะคิดการใหญ่อะค่ะ เพราะว่า
พี่แจนครับ
หื
อ๋อว่าน้องจะมีงานที่
มีบัตรประตูหลังไหมครับผม
ช้าค่ะ
ชื่อน่ากลัวมากเลยโอเลี้ยงบัตรอะไรเนี่ย ฮะ
มีบัตรมีบัตรทางเข้าประตูหลังไหมครับแบบ นั่นแหละครับผม
มีโอกาสทำงานที่ไทยไหมคะใจไม่ดี อ๋อพี่แจ๊คได้มีดู
ก็ถ้ามีถ้า ถ้ามีงานก็คงถ้ามีงานแล้วก็จังหวะละมันได้และ ราคาได้ <laughs> อาจจะได้ทำ
อ่า
อืมเพราะว่าเพราะว่าการการทำงานในประเทศไทยเนี่ยมันมันก็มีเงื่อนไขอะไรหลาย ๆ อย่างอะเนาะแต่ว่าเรื่องเรื่องของจังหวะหรือชิ้นงานสินค้าที่เขา เสนอมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางอย่างอ่ะก็ ก็บางทีดูแล้วน้องอาจจะไม่ชอบ คือเหมือนไม่ใช่ว่าสินค้าเขาไม่ดีนะแต่มันอาจจะไม่ถูกจริตกับน้องน้องก็อาจจะ ยังไม่รับอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าถ้าคือน้องอยากทำงานแน่นอนค่ะ ไม่งั้นคงคงไม่ย้ายมาอยู่ใกล้ๆพี่อะนะ นึกออกไหม
อ๋อแต่แต่แต่ก็ยังอยู่ใกล้พี่แจนอยู่ใช่ไหม
อืม
ใกล้พี่แจนมากๆเลยใช่ไหม
ใกล้สิฉันไปหาได้เกือบทุกวัน
หรอโอ้ยังดีก็ยังอย่างน้อยก็อุ่นใจอ่ะสองสองสาวก็ยังได้ได้อยู่กับพี่แจน
กำลังคิดอยู่ว่าจำนวนคนอ่ะ อาจจะสามร้อยถึงห้าร้อยพอ
อุ้ยไม่น่าอยู่พี่แจน
มันไม่เยอะขนาดนั้นหรอก
ถ้าตี ตีสี่ร้อยบวกลบได้เลยนะอ่าอ่ะอย่าง
เยอะ
ตั้งแต่มีกระแสดราม่ามาคนก็ไม่รักน้องตั้งเยอะ
อย่างเนี้ย โอ้โห
คนก็ออกไปตั้งเยอะ ดังนั้นไม่น่าเยอะหรอก
อ้ายดามงดราม่านี่มีทุกวันเหนื่อยใจแทนเจน
ใช่ใช่ดังนั้นดังนั้นเราอย่าไปมั่นใจว่าน้องเรา น่ารัก พอที่จะให้ทุกคนรักขนาดนั้นเอาจำนวนขั้นต่ำไปก่อนขั้นสูงช่างมันใครใครไม่ทันก็
รักเสมออ่ะห้าร้อยขึ้น
แล้วแต่
เนี่ยห้อง
รักเท่าเดิมไม่จริง
ห้องห้องนี้ไม่มี
ถ้ารู้อ่ะเราเราจะรู้ว่าอ้าวอีกวันหนึ่งดราม่าเรื่องใหม่แล้วเนี่ยฉันตามไม่ทัน
ผมยังงงอยู่เลย
ไม่ต้องไม่ต้องรู้อ่ะดีแล้ว
พี่ถามพี่คอนเน่ได้หรือพี่คอนเน่เปิดให้จองบัตร
ก็คิดว่าจำนวนน่าจะประมาณห้าร้อย เพราะว่า คิดว่าเยอะแล้วนะคือวัดจากอะไรรู้ป่ะวัดจากวันที่ไปรับที่สนามบิน ตอนวันที่สนามบินก็เกือบเกือบสามร้อย
ประมาณเท่าไหร่
อืม
ตอนที่ไปรับสนามบินเหรอคะ
อ่าใช่
พี่จำไม่ได้อ่ะพี่รู้แต่ว่า คนก็เตรียมตัวแล้วบางคนก็มาจากต่างจังหวัดกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ แต่รอบนี้จะพยายามจัดให้ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ วันที่ ทุกคนหยุดกันเนาะ
ครับขอบคุณครับ
วันที่รับน้องคนเยอะมากใช่ใช่ใช่คนเยอะแล้วก็แบบ
พี่ตู
ไม่น่าถึงพันน่ะจริงเหรอ
นะ จริงนะพี่แจน
พันคนมันจะเกินฝันไปไหม เพราะว่าเอาจริงนะพี่
ถ้าพันคนนี้ยากหน่อย
พี่พี่แจนอ่ะพาน้องไปเดินห้างมาแบบ บ่อยมากแต่ว่าก็ไม่ได้แบบมีทุกคนรู้อะนะ น้องเหมือนเด็กธรรมดากระโปโลที่แบบไม่มีใครรู้จักไงพี่แจนเลยคิดว่า เราคิดเยอะเราคิดว่าน้องเราดังหรือเปล่าจริงๆน้องเรามันก็แค่เด็กธรรมดาไม่ได้แบบ อะไรขนาดนั้นพี่ว่า
ใช่
ห้าร้อยก็พอเพราะว่ามันอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงด้วยอะไรด้วยอะไร
ใช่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 เอาประมาณนั้นแหละ
นะอ่ะเราอ่ะคิดในคิดไปเองเปล่าว่าน้องเราดังจริงๆน้องเราก็แค่เด็ก
เดี๋ยว เดี๋ยว
เฉยๆคนหนึ่ง
ผมจะไปยืน
จันจะบอกว่าวันแรกที่เจอน้องกับพี่ต้อมนะ
อืม
ลงจากรถมาขึ้นรถมากับพี่ต้อมยังนั่งหันหน้ามองหน้ากัน แล้วก็คิด คนนี้เหรอวะ ใช่เหรอ มันเด็กมากมันเด็กในความคิดเรานะมันเด็กเด็กแล้วแบบ
เออ เออ
แล้วตอนนั้นมันมีกระแสจิ้นแรงๆใช่ไหมคะกระแสจิ้นที่แบบกับแน็กอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ อ่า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  อืม
นู่นนี่นั่นอ่ะเราก็คิด
ใช่เหรอวะ
แน็กเขาจะชอบเหรออย่างนี้เนี่ยนะ
ไม่ได้แกล้งแกแกต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นปัจเจกปัจเจกแปลว่าอะไรความชอบส่วนตัวส่วนบุคคลล้วนๆเลยนะ
แล้วแม่รู้ไหมหนูแอบเล่าอีกนิดนึง รอบสองมาเจอน้องตอนน้องมากรุงเทพแล้วก็เจอพร้อมพี่จูนใช่ไหมคะเราก็พากันไป
อ่ะ
ทำอะไรนะ เออ
ทำเล็บ ช้อปปิ้ง
ใช่ทำเล็บ
อืม
ช้อปปิ้ง
อืม
แล้วตอนนั้นขุยอันก็ยังไม่สนิทกับพี่จูนยังก็คือยังแค่รู้จักกับแจนอยู่อะไรเงี้ย
อืม อืม
นางก็แบบสไตล์เด็กที่แบบ introvert อะออกจากบ้านมาก็ใส่ใส่เสื้อยืดหมวกกางเกง
อ่า อืม
แล้วหน้าบึ้งบึ้งแล้วก็เดินเดินเดินตามหนูนะแต่ไม่คุยกับหนู
อืม อืมอืม
เดินหนูพาไปไหนมันเดินมันไปด้วยหมดทุกที่เลยแล้วพี่จูนก็บอกว่า แจน กูว่าบิ้วไม่ขึ้นว่ะ กูว่าอีกยาวไกลเลยว่ะมึงพามันไปเรียนปรับบุคลิกภาพดีไหม กว่าที่พวกเธอจะมาเห็นน้องเวอร์ชันนี้นะคือมันมันมันพัฒนาตัวมันเองนะมันไม่ไม่ได้เกี่ยวกับพวกหนูนั่นแหละนะแต่แบบ
อืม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 
แต่แบบว่าคือ วันที่ฉันเห็นวันนั้นกับวันเนี้ยมันค่อนข้าง
ค่อน
ต่างกันมาก
ต่างกันมากต่างกันมากต่างกัน่
ใช ใช่
ตอนนี้เขาสวยเพราะเขาเริ่มมีน้ำมีนวลเนาะพี่แจนเนาะ
อืม ไม่เพราะเขาใกล้ฉันค่ะ
โอ
เขาเราออสโมซิสความสวยเข้ามาด้วยกันเข้าใกล้กันเรื่อยๆเรื่อยๆมีมีคนซื้อกระโปรงชมพูให้น้องแล้วนะคะอ่านตอบคอมเมนต์พี่นกนะคะ
ไม่ต้องรอ
กระโปรงชมพูมีคนมีแฟน เอฟ ซี ที่เป็นเอ่ออยู่ในตลาด นัดเลียบด่วน
อืมอืม
ตรงนั้นนะคะเขาเขาไปซื้อมาให้แล้วแล้วก็ทุกคนไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวน้องได้กลับมาใส่แน่ ใช่แล้วก็แบบขอพูดอีกทีนะคะว่า ยังไงในห้องก็ยังพูดถึงน้องแน็กได้พูดถึง ซี แอล ได้ถ้ามันไม่สามารถพูดได้ป่านเนี้ยก็บล็อกคำไปตั้งนานแล้ว
อืม
อืมแต่ว่าไอไอเวลาพูดแบบมัน เวลาเวลามีคนพิมพ์เข้ามาอย่างเงี้ยบางทีมันเป็น เวลาถามอ่ะคนถามอ่ะเนาะเราไม่รู้หรอกว่าจุดประสงค์เขาคืออะไรอาจจะแบบไม่รู้จริงๆเลยเข้ามาถามอะไรเงี้ยแต่แบบมันพาทัวร์ไปลงเขาไงว่าแบบทำไมจะไม่ได้นู่นนี่นั่นนู่นนี่เหมือนแบบ
อืมอืม
คือคือเข้าใจว่าในห้องอ่ะอาจจะแบบกดดันมาจากหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยก็เลยแบบไปฟาดใส่เขาอ่ะดังนั้นก็ตอบเขาดีๆนะว่าทำทำได้ค่ะอะไรอย่างงี้ นะแล้วเผื่อเผื่อบางคนยังไม่เข้าใจก็ยังพูดถึงน้องแน็กได้ปกติ
ปกตินะทุกคน
ที่แบบว่าช่วงนี้มันไม่ได้มีโมเมนต์อะไรให้พูดถึงก็ไม่รู้อยู่ดีเราจะไปพูดถึงเขาทำไมในเมื่อเรา <laughs> เราก็อยู่ของเราเฉยๆนึกออกไหมคะ
อืม
ใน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 ด้อมข้างนอกที่เขามองอ่ะคือสิ่งที่เกิดขึ้นที่กำลังเป็นดราม่าปัจจุบันเนี้ยมันไม่มีอะไรจริงๆนะ มันไม่มีมันไม่มีอย่างเลยมันไม่มีอะไรเลยมันเป็นแกนกลางแค่แบบ ไม่มาไม่เหมือนได้ไม่ได้ดั่งใจในสิ่งที่ทุกคนมองอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็มาเอาอารมณ์ความรู้สึกของทุกคนอ่ะใส่มันเข้าไปเติมมันเข้าไปมันก็เลยรุนแรงเฉยแต่ตัวเนื้อเรื่องจริงๆมันไม่มีอะไรน้องแน็กกับขุยอันก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันปกติ อืมแม้กระทั่งตัวน้องกร เอ็ม วี พี เองก็เป็นเพื่อนที่ดีปกติแต่ว่าเพียงแค่ว่า
เมื่อกี้ ใช่เมื่อกี้พี่ณดลก็มาถามหนูว่าเนี่ยจะทำเสื้อเสื้อแจกเป็นเสื้อแบบมิตรภาพชาลีขุยอันทีนี้จันก็แบบ
อืม
คิดนานมั้งพี่แล้วพี่เนี่ยก็เลยบอกเขาว่าอยากทำแล้วพี่ณดลก็บอกว่าเดี๋ยวไปถามถามทางฝั่งบ้านชาลีก่อนโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจันก็เลยบอกว่าอ้าวทางนี้จันต้องรอขุยอันนะดิแล้วนางก็ยังไม่ตื่นเดี๋ยวไม่ถามได้ไหมทำทำไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมก็คือทุกที่ผ่านมามันก็มีอะไรแบบ
อืม
พี่
อืม
ของแบบนี้อยู่แล้ว ดังนั้น ดังนั้นอยากทำอะไรก็ทำเพราะว่ามันมันเป็นรูปการ์ตูนน่ารักด้วยไม่เห็นเป็นไรเลย อืมแต่ว่าก็เดี๋ยวรอ ต่อให้ขุยอันตอบก่อนแล้วกันค่ะหนูก็
อุ้ยพี่แจนหมามาชอบอันคอมเมนต์นี้จังเลยขุยอันกลับมาก็หาอะไรสนุกสนุกทำกับชิงเหอทำคอนเทนต์ move on จากดราม่าโดยการเพิกเฉยกันถูกต้องอันนี้ดีนะ วันนี้ที่พี่แจนเขาพูดแล้วก็พวกเราด้วยเราอะ ออกจากดราม่าได้แล้วดราม่าไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยจริงๆดราม่ามันไม่มีอะไรเลยนะเพื่อนๆไปใช้ชีวิตกันสนุกสนุกไปปลูกต้นไม้ใบหญ้าขุยอันบอกแล้วไงว่าไงทุกคนว่างงานไงทุกคนก็เลยเครียดนะทุกคนหางานทำนะคะ ทุกคนทุกคน
ไม่ใช่
ปากบอกไม่เครียดนะคะแต่เขาน่าจะเป็นคนที่เครียดมากที่สุดขนาดจิ้งจกหางขาดอ่ะเขายังต้องรับเลยทุกคนฉะนั้นน่ะ หลังบ้านเขาน่ะก็คือเหนื่อยมากเราเราทานตะวันอย่างน้อยนะเริ่มต้นจากบ้านเราก่อนเริ่มต้นจากบ้านเราก่อนบ้านทานตะวันของเราเนี่ย อ่าอย่าอย่าไม่ต้องวีรสตรีนะไม่ต้องวีรสตรี
เพื่อนหญิงพลังหญิงเต็มด้อมเลยโอ้โห
มัน เออเพื่อนหญิงพลังหญิงก็มีก่อนหยุดหยุดเพื่อนหญิงพลังหญิงก่อนนะเข้าใจไหม
หนูนึกถึงอะไรรู้ป่ะวันวันที่เจอขุยอันวันแรกอะหมายถึง
อืม
น้องแชทมาคุยกับหนูใช่ไหมคะว่าขอบคุณนู่นนี่นั่นแล้วก็หายไปเลยนะหลังจากที่
อ่า อืม
หลังหลังจากนั้นนะอยู่ดีนางทักมา โอ้ you are girl แล้วเขาก็แบบตกใจว่าหนูเป็นผู้หญิงไงแล้ววันนั้นน่ะหนูก็บอกเขาว่าอ้าวยูไม่รู้เหรอแฟนคลับคุณผู้หญิงเยอะมากเลยนะนางบอกไม่รู้แล้วตอนแรกตอนแรกหนูไม่ได้ใช้รูปโปรไฟล์นี้ไง
อืมอืม
รูปโปรไฟล์หนูมันจะแบบดูแบบเกรียนๆใส่แว่นสีแดงอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
น้องก็คิดว่าหนูเป็นผู้ชายหนูก็เลยบอกว่าแฟนคลับคุณนะผู้หญิงเยอะมากนะ
เอาน่ะอืมเธอพวกเธอไปสนุกกับไปการแอลหนุ่มๆไปไปเธอมีความสุขกับการแอลหนุ่มๆฉันรู้เธอไป enjoy กับสิ่งนั้นนะ ทับเธอมันไม่มีลบไม่มีอะไรแล้วนะคะแต่เมื่อวานเพียงแค่แบบ เข้าใจเข้าใจทุกคนมากมันหงุดหงิดเข้าใจแหละเห็นเราเห็นข้อความขนาดนั้นเป็นใครก็ไม่ใครใครจะไม่เหลือนะมันก็มันก็นั่นละอืม
รู้ว่ามันหงุดหงิด
ฉะนั้นเราปล่อยให้ทุกอย่างอ่ะเราปล่อยให้ทุกอย่างมันไหลไปกระแสน่ะตอนนี้เราไม่ต้องไป ทุกอย่างปล่อยให้น้องเล่นน่ะเข้าใจครับแม่อืม แล้วเมื่อกี้แม่พูดชัดเจนทุกมิติมากทุกเรื่องมากนะทุกคน มันชัดเจนไม่มีอะไรจะชัดเจนกว่านี้แล้วแม่ชอบอันนี้แม่พูดถึงเขาอีกแล้วนะ เขาบางครั้งเขาพูดถูกนะคะเขาพูดถูกมาก คนที่คุณก็รู้ว่าฉันหมายถึงใครนะคะ เขาพูดว่า ไหนด้อมทานตะวัน แต่เขาไม่ได้เอ่ยชื่อด้อมนะไหนบอกว่าเขาใช้คำว่า ของน้องสาวจีนบอกว่าขุยอันเป็นคนพูดตรง ทำไมทุกคนถึงยังไม่เชื่อในสิ่งที่น้องเขาพูด แม่ทั้งสองอย่าอย่าทิ้งใช้ไม่ค่ะไม่เคยทิ้งน้องแน็กนะคะเรายังสนับสนุนน้องแน็กปกติมากทุกคนน้องแน็กยังเป็นมิตรภาพที่ดีกับพวกเรา เป็นเรื่องปกตินะคะฉะนั้นน่ะ พี่คนนั้นหรือเพื่อนก็ไม่รู้ล่ะเขาก็พูดถูกนะ ว่าขุยอันพูดตรงไปตรงมาเป็นแฟกต์ตลอดแต่วันนี้ปัญหาที่มันเกิดเพราะเราไปไม่เชื่อซะเองซะแล้วล่ะ เรากลับไปไม่เชื่อในสิ่งที่น้องพูดกันเองไงมันก็เลยลามไปเรื่อยเปื่อยดังนั้นวันนี้เรามาโฟกัสที่น้องและคำพูดที่น้องพูดออกมาจบเลย อืม
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ